ครับก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นั้นคณิตสกิดต่อมก็ยังจะมาติวในแนวข้อสอบครูผู้ช่วยในปี 64 นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูข้อนี้กันเลยครับเขาบอกว่าปากกา1ด้ามนั้นจะมีราคาเท่ากับดินสอ6แท่งดินสอ3แท่งจะมีราคาเท่ากับสมุด1เล่มถ้าสมุด3เล่มราคา18 บาทอยากทราบว่าปากกา2แท่งและดินสอ3แท่งจะมีราคาเท่าใดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการคิดไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคนะครับสิ่งแรกนะครับที่จะเป็นขุมทรัพย์ชี้ทางให้กับทุกๆคนนะครับได้สังเกตเห็นก็คือบริเวณนี้ครับนั่นก็คือเขาบอกว่าสมุด3เล่มนั้นจะราคา18 บาท จากตรงนี้นะครับถ้าเรานำมาเขียนก็จะได้ว่าอะไรครับเล่มหนึ่งของสมุดก็จะตกสมุดเล่มละ6 บาทนั่นเอง จากนั้นครับเราก็ทำเหมือนนักสืบจิ๋วโคนันครับค่อยๆย้อนหารอยที่เราจะสามารถหาคำตอบได้ จากบรรทัดนี้เขาบอกว่าดินสอ3แท่งนั้นจะมีราคาเท่ากับสมุด1เล่มแน่นอนว่าเมื่อกี้สมุดเราหาไว้ที่เล่มละ6 บาท ดังนั้นการที่ดินสอ3แท่งราคาเท่ากับสมุด1เล่มก็หมายความว่าดินสอ3แท่งก็จะราคา6 บาทนั่นหมายความว่าถ้า1แท่งใช่ไหมครับก็จะเอา6หารด้วย3คำตอบก็จะกลายเป็นเลข2นั่นเองสรุปตอนนี้ดินสอของเราจะมีราคาแท่งละ2 บาทนะครับจากนั้นครับนักสืบก็ทำการสืบต่อไปบริเวณคำตอบที่เป็นการเขียนที่บริเวณแรกนะครับซึ่งพบว่าปากกานั้น1ด้ามจะมีค่าเท่ากับดินสอ6แท่งแน่นอนว่าปากกา1ด้ามนะครับก็จะกลายเป็นปากกาด้ามละเท่าไหร่ครับ12เพราะ12เกิดจากการที่เป็นลักษณะของดินสอ6แท่งแท่งละ2บาทนั่นเองโอเคนะครับดังนั้นถ้าเขาซื้อปากกา2แท่งตรงนี้มองเป็นด้ามเนาะแล้วก็ดินสออีก3แท่งตรงนี้นะครับก็จะได้ว่าเอา2ไปคูณกับราคาดินปากกาก็คือ12แล้วก็นำ3ไปคูณกับราคาดินสอก็คือ2คูณกันออกมาก็จะกลายเป็น24บวกกับ6เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบ30ในช้อยข้อที่4นั่นเองโอเคนะครับ ข้อต่อมาครับโจทย์เขาบอกว่าเมื่อ5ปีก่อนนั้นอายุของแม่ต่อลูกนั้นเป็น5ต่อ3ครับปัจจุบันนี้แม่อายุ50ปีอีก3ปีข้างหน้าลูกจะมีอายุเท่าใดโจทย์ในลักษณะนี้นะครับก็เป็นโจทย์ที่สามารถที่จะออกในข้อสอบของครูผู้ช่วยได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไปทบทวนแล้วก็ไปฝึกวิธีการมองในลักษณะโจทย์ในแบบนี้ให้ดีก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับนะครับสำหรับข้อนี้นั้นโจทย์ก็ได้กำหนดออกมาในลักษณะนี้นะครับอันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องมองก็คือเขาบอกว่าเมื่อ5ปีก่อนแสดงว่าตอนนี้เราเล่าเรื่องในอดีตถูกไหมครับแล้วก็มีปัจจุบันด้วยแล้วก็อีก3ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นข้อนี้มาครบเซตในส่วนของการเขียนไว้ก็คือเขียนอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตไว้แบบนี้นะครับขออนุญาตวาดรูปคุณแม่สวยๆกับคุณลูกไว้บริเวณนี้นะครับมีแม่กับลูกเป็นตัวละครเอกของเรา จากนั้นครับสิ่งที่เราจะสามารถมองเห็นก็คือเขาบอกว่าเมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยแม่ต่อลูกอายุของเขานะครับเป็น 5 ต่อ 3 แน่นอนว่า 5 ต่อ 3 นั้นเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เรานำมาเขียนในลักษณะของอัตราส่วนบริเวณที่เราจะหาคำตอบ เราจะต้องติดตัวแปรใส่เก็บไว้ตรงนี้นะครับเพื่อให้มันกลายเป็นพหุคูณที่เพิ่มขึ้นนั่นเองโอเคเนาะ ดังนั้นเราจะเขียนว่าเป็น 5x นะครับต่อกับ 3x นั่นเอง เมื่อ 5 ปีก่อนแปลว่าถ้าเราจะมองถึงปัจจุบัน เราก็จะต้องมีการนับเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 5 ปีถูกไหมครับจากบริเวณนี้ก็จะนับขึ้นมาอีก 5 ปีเช่นกัน ดังนั้นเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมีอายุเป็น 50 ดังนั้น อดีตของคุณแม่คนนี้นะครับก็จะต้องลบออก 5 ปี นั่นหมายความว่า 5x ที่เราเห็นจะต้องมีค่าเท่ากับ 45 นั่นเองทำการย้ายสำนวนครัวอีนาง 5 ไปหารกับ 45 จะได้ว่า x ของเรานั้นคือเลข 9 จากนั้นครับเราก็จะนำ x ที่เราหาได้นั้นไปย้อนไปหาในส่วนที่เรายังไม่ทราบนั่นก็คืออายุของลูกใน 5 ปีที่แล้ว ซึ่งก็จะพบว่าถ้าเอา 9 แทนตัวนี้ 9 3 27 เมื่อได้ลูกอายุเท่ากับ 27 ใน 5 ปีก่อน เราก็จะพบว่าปัจจุบันเราก็จะบวกมาอีกกี่ปีครับ บวกมาอีก 5 ปีจะทำให้ลูกนั้นอายุ 32 แน่นอน ซึ่งโจทย์นั้นเขาได้ถามในลักษณะของ 3 ปีข้างหน้า ดังนั้น 32 ยังไม่ใช่คำตอบที่เราจะไปรีบกาในข้อที่ 1 ถูกไหมครับ แต่เราจะต้องบวกไปอีก 3 ปี ซึ่งตรงนี้นั้นจะทำให้เราได้ว่าคำตอบของเราจะอยู่ในช้อยข้อที่ 3 นั่นก็คือ 35 ปีนั่นเอง โอเคนะครับ ครับสำหรับโจทย์ในข้อต่อมานะครับเขาเป็นลักษณะของเรื่องเลขยกกำลังครับ โดยเขากำหนดให้ 4 ยกกำลัง a นะครับคูณอยู่กับเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังด้วย 2b มีค่าเท่ากับ 8 แล้วถามว่าจงหาค่าของ a ลบ b ข้อนี้นะครับจะต้องมองแล้วก็มีความรู้หรือมีลักษณะของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องเลขยกกำลังพอสมควรเนาะวิธีการมองของข้อนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขนั้นไม่ได้มีอะไรที่เยอะ แต่ประเด็นก็คือโจทย์ข้อนี้นั้นค่อนข้างที่จะซับซ้อนโดยเราไม่สามารถที่จะนำเอาตัวแปรที่อยู่ในลักษณะของโจทย์ในแต่ละช้อยไปแทนค่าแล้วหาคำตอบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของโจทย์ที่มีความเข้มข้นขึ้นมาอีกในลักษณะหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าในปี 64 นี้ ผู้ออกข้อสอบก็น่าจะออกข้อสอบในลักษณะที่ไม่สามารถที่จะให้ผู้เข้าสอบนั้นสามารถเดาทางหรือดักทางจากการนำลักษณะของตัวเลือกไปแทนเพื่อหาคำตอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดไปพร้อมๆกันเลยครับ ข้อนี้นั้นจะต้องอาศัยการเปลี่ยนรูปสมการนิดหน่อยนั่นก็คือการเปลี่ยนเลขฐานของมันนะครับ 4 ตัวนี้สามารถมองให้เป็น 2 ยกกำลัง 2 ได้ ไม่งงนะครับ จากนั้นครับ ตรงนี้การที่มันเป็นวงเล็บแปลว่าเขากำลังคูณกันอยู่นั่นเอง เศษ1ส่วน2นะครับ ผมมองให้อยู่ในรูปของเลข 2 ที่ยกกำลังลบ1แทน อันนี้เป็นสมบัติที่เราต้องทราบเนาะ แล้วก็มีการคูณอยู่กับ 2b ตามปกติ แน่นอนครับว่าตัวเลขด้านหลังนะครับ8เราก็มองให้เป็นเลขฐาน2ก็คือ2ยกกำลัง3นั่นเองจากนั้นครับบริเวณซ้ายมือนั้นจะเห็นว่าเลขฐานของเราคือเลข2คูณกันนะครับลักษณะที่มีลักษณะเลขฐานเหมือนกันคูณกันเราก็จะนำเลขชี้กำลังไปรวมกันหรือไปบวกกันนั่นเองก็จะได้ว่าตัวนี้นะครับเราก็จะเหลือแค่ฐาน2เพียงแค่จุดจุดเดียวจากนั้นครับบริเวณด้านบนที่เป็นเลขชี้กำลังก็คือ 2a ต้องนำไปลบกับ 2b บริเวณนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองจากนั้นครับสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือฝั่งซ้ายนะครับเป็น2ยกกำลังอะไรสักอย่างกับฝั่งขวาเป็น2ยกกำลัง3การที่เลข2ยกกำลังอะไรทางซ้ายจะเท่ากับ2ยกกำลังอะไรทางขวานั่นแปลว่าเลขชี้กำลังของทั้งสองฝั่งนั้นจะต้องมีค่าเท่ากันนั่นเองเลยสรุปออกมาเป็นบรรทัดนี้ครับนั่นก็คือก็จะสรุปออกมาเป็น 2a ลบ 2b มีค่าเท่ากับ3จากนั้นจะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับต่างมีเลข2ซึ่งเป็นตัวประกอบร่วมดังนั้นดึงตัวร่วม2ออกมาข้างในก็จะเหลือแค่ a และ b บริเวณนี้นั่นเองจากนั้นเราก็ทำการย้ายข้างอีนาง2นะครับย้ายสมโนครัวลงไปหารด้านขวา ก็จะกลายเป็น a ลบ b ก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน2นั่นเองซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์ต้องการพอดีนั่นก็คือโจทย์ต้องการว่าให้หา a ลบ b ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงไปอยู่ในช้อยข้อที่2นั่นเอง โอเคนะครับ ครับสำหรับโจทย์ในข้อต่อมานะครับเขาบอกว่านายดำและนายแดงนั้นช่วยกันทำงานอย่างหนึ่งจะแล้วเสร็จในเวลา8วัน แต่ถ้าให้นายดำทำคนเดียวนะครับจะเสร็จในเวลา15วันแล้วโจทย์ถามว่าแล้วถ้านายแดงทำคนเดียวบ้างล่ะจะเสร็จในเวลากี่วันข้อนี้ก็เป็นข้อสอบในลักษณะของการมองข้อสอบแบบ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบผกผันนะครับก็จะเห็นข้อสอบในลักษณะนี้อยู่พอสมควรถ้าใครไม่ฝึกให้ดีหรือไม่ได้ทำโจทย์ในลักษณะนี้เลยก็อาจจะไม่ได้มองเห็นภาพหรือไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เดี๋ยวเราไปลองดูเฉลยวิธีการคิดแบบแยบคายที่คณิตสกิตต่อมจะนำเสนอกันดังต่อไปนี้ครับนะครับเราจะนำเสนอโดยวิธีการแบบนี้นะครับค่อยๆมองไปพร้อมๆกันเนาะอันดับแรกประเด็นแรกนะครับก็คือเขาช่วยกันทำงานเนี่ยจะแล้วเสร็จในเวลา8วันแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเราเอาดำบวกแดงลุยงานนี้ ก็จะเสร็จในเวลา8วัน สิ่งที่เราจะต้องมองต่อมาก็คือในเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์ผกผันเราจะต้องเทียบกับ1วันเสมอนะครับนั่นก็คือถ้า1วันล่ะจากที่เขาทำเสร็จใน8วันแปลว่าถ้าเขาทำใน1วันแดงและดำที่ช่วยกันทำงานนี้ก็จะได้งานเพียงแค่1ใน8นั่นเองโอเคไหมครับจากนั้นเมื่อดำทำคนเดียวเนี่ยโจทย์เขาให้ว่า15วันเสร็จแปลว่าถ้าเราคิดว่า1วันของดำดำก็จะทำงานได้เพียงแค่1ใน15ของเขานั่นเอง ตอนนี้นะครับเรามีว่า1วันของดำและแดงนั้นเป็น1ใน8และถ้าดำคนเดียวเนี่ยใน1วันได้1ใน15ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเราต้องการรู้ว่าแดงอยากทำงานแล้วได้เท่าไหร่เราก็จะต้องเอาดำและแดงรวมกันตั้งไว้นะครับลบด้วยการทำงานของดำคนเดียว ก็จะกลายเป็นคำตอบก็คือจะกลายเป็นคำตอบของแดงที่ทำงานคนเดียวนั่นเอง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับจะต้องมีการคูณไฟเพื่อหาคำตอบโดยการไฟ15มาทางนี้จะกลายเป็น 15 8 ไฟมาทางด้านขวาตรงนี้จะกลายเป็นลบ8บริเวณนี้นะครับแล้วจับ2เลขนี้ชนกันเพื่อทำให้ตัวเลขข้างล่างเป็นตัวเลขเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้15ลบ8จะได้7แล้วก็ส่วนด้วย120แปลว่าอะไรครับในเวลาถ้าจะให้แดงทำงานนะครับถ้าจะให้แดงทำงานในเวลา1วันตอนนี้เราคิดจาก1วันเนาะแดงจะทำงานเสร็จในเวลา7โทษทีครับแดงก็จะได้งาน7ส่วนด้วย120วันถ้าเราอยากรู้ว่าแดงจะทำงานเสร็จในเวลากี่วันครับเราก็ทำการพลิกครับทำการพลิกตัวเลขจากสมการตัวนี้พลิกนะครับก็ระวังเผ็ดนิดนึง <laughs> ก็จะได้ออกมาเป็น120หารด้วย7ซึ่งเมื่อหารออกมาก็จะได้ประมาณ17วันนิดๆนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราไปมองในคำตอบก็จะเห็นว่าช้อยที่สามารถที่จะเลือกเป็นคำตอบของเราได้ในข้อนี้นั่นก็คือคำตอบในช้อยข้อที่3นั่นเองโอเคนะครับ ครับสำหรับโจทย์ข้อต่อมานะครับเขาบอกว่าแบ่งเงินจำนวน 2,574 บาทครับให้กับนายกนายขและนายคตามอัตราส่วนดังนี้ครับก็คือเศษ3ส่วน4ต่อเศษ4ส่วน5และต่อเศษ5ส่วน6และโจทย์ถามว่าคนที่ได้มากที่สุดนั้นจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับข้อนี้นั้นเป็นเรื่องของอัตราส่วนนะครับแต่สิ่งที่จะทำให้ทุกๆคนงงนิดนึงก็คืออัตราส่วนที่แบ่งนั้นเป็นอยู่ในลักษณะของเศษส่วนนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีวิธีการคิดยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูจากการเฉลยกันเลยครับนะครับข้อนี้นั้นแน่นอนว่าถ้าอัตราส่วนของเราออกมาอยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับวิธีการแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเราจะต้องมีการปรับตัวเลขหรือทำให้อัตราส่วนนี้เป็นตัวเลขธรรมดาก่อนวิธีการที่จะทำให้ตัวเลขธรรมดาก็คือเราจะต้องนำตัวส่วนทั้งหมดนะครับไปหาครนกันก่อนเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา4 5 6 ตัวนี้มาหาครนวิธีการหาครนนะครับจะ สอนหรือพาทำตั้งแต่การหาครนเลยสำหรับข้อนี้ โจทย์ข้อนี้นั้นไม่มีตัวเลขที่สามารถที่จะหารเลขทั้ง3ตัวได้ลงตัวพร้อมกันหมดนะครับดังนั้นจึงอนุโลมให้2ตัวที่หารลงตัวก็สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นจึงอนุญาตให้เลข2ครับนำไปหารกับ4ตัวนี้ผลลัพธ์ได้เลข2 5หารไม่ได้จึงตกลงมานะครับเก็บไว้ปกติจากนั้นครับ2ก็นำไปหารกับ6ผลลัพธ์ก็จะได้มาเป็นเลข3นั่นเองจากนั้นครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นหรือยุติการหาครนเนื่องจากว่าไม่มีตัวเลขที่สามารถที่จะหารได้2ตัวขึ้นไปแล้วนะครับดังนั้นวิธีการหาคำตอบก็เลยนำส่วนที่ผมวงกลมอยู่นี้นะครับนำไปคูณกันให้หมดนั่นเองก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น60ความหมายก็คือในตัวเลขทั้ง3ชุดนี้ถ้าเราจะทำให้เป็นตัวเลขตัวเดียวกันตัวเลขนั้นนั่นก็คือ60นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยนำ60นะครับไปคูณเข้ากับทุก อัตราส่วนที่เขากำหนดมาแต่ตรงนี้นะครับผมเขียน x ติดไว้เพราะอะไรครับเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าอัตราส่วนที่กำหนดมานั้นถือว่าเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำซึ่งมันยังไม่ใช่ตัวเลขที่ถูกต้องถูกไหมครับดังนั้นจึงมีการคูณตัวแปรที่เป็นลักษณะตัวแปรตัวเดียวกันเพื่อให้กลายเป็นพหุคูณเพื่อให้กลายเป็นตัวเลขที่ถูกต้องจริงๆนั่นเองเลยเขียนตัวเลข x นะครับจึงเขียน x ติดไว้ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อทำการคูณกันให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ 4 ตัดทอนกับ 60 ได้รับ 15 นำ 15 ไปคูณ 3 ก็จะออกมาเป็น 45x บริเวณนี้ จากนั้นบริเวณนี้นะครับนำ 16 โทษทีครับนำ 60 นะครับ หารด้วย 5 ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น 12 12 4 เป็น 48 ออกมาเป็นบริเวณนี้ครับ จากนั้นบริเวณนี้ครับ 60 หารด้วย 6 ตรงนี้จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 เอา 10 ไปคูณ 5 ก็จะได้ออกมาเป็น 50x แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอัตราส่วนที่ทุกคนจะได้รับจริงๆ ก็คือ 45x ต่อ 48x แล้วก็ต่อ 50x นั่นเอง จากนั้นครับทำการรวมทั้ง 3 ก้อนนี้เข้าด้วยกันหมดนะครับ จะพบว่าคำตอบของการรวมกันก็จะได้เป็น 143x นั่นเอง จับตัวเลขนี้ไปเท่ากับจำนวนเงินที่เขากำหนดมาให้ จากนั้นก็ย้ายสมโนครัวครับ เอา 143 ไปหารบริเวณนี้ ตัดทอนบึ๊บปึ๊บปั๊บกันออกมาจะได้ว่าตัวเลขของค่า x มีค่าเท่ากับ 18 นั่นเอง แต่อย่าเพิ่งตอบ 18 เนาะ เพราะ 18 นั้นเป็นพหุคูณที่เราจะต้องนำไปคูณเข้าบริเวณนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่แท้จริงของคนที่จะได้เงินมากที่สุดก็คืออยู่บริเวณนี้นำ 50 ไปคูณกับ x ซึ่ง x หาได้เมื่อกี้คือ 18 ใช่ไหมครับ 50 คูณ 18 ก็จะมีค่าเท่ากับ 900 ดังนั้นคำตอบสวยๆ ข้อนี้ไปตัดชุดขาวรอเลยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับข้อ 4 นั่นเอง โอเคนะครับ ครับสำหรับวันนี้นั้นคณิตสกิดต่อมนะครับก็ได้นำโจทย์ดีๆ ที่เป็นโจทย์ลักษณะที่เก่งข้อสอบมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองทำกัน หากชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณิตสกิดต่อมด้วย ใครที่ยังพลาดโอกาสหรือยังไม่สามารถที่จะมีชื่อในการสอบบรรจุ ผมเชื่อว่ารอบนี้ทุกๆคนโชคดีและมีชื่อสอบบรรจุกันแน่นอน อย่าลืมหมั่นฝึกทำข้อสอบบ่อยๆในลักษณะนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี คณิตสกิดต่อมขอขอบคุณและสวัสดีครับ